รอบนี้เนี่ยเป็นการทำข้อสอบจริงให้ดูเลยนะครับเป็น EP ที่5แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับ EP นี้เป็น EP ที่5แล้วเนี่ยฮะ เราผ่านกันมาแล้วหลายอาทิตย์นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากจบ EP เหล่านี้นะครับ EP ที่เฉลยข้อสอบจริงเนี่ยนะฮะน้องจะได้เห็นข้อสอบที่ ไปข้างหน้ามากขึ้นเตรียมตัวสำหรับปี64มากขึ้นนะครับใครที่พลาดหวังไปเมื่อปีก่อนๆนะครับปี63ปี62ปี61ใครที่พลาดหวังมาแล้วนะครับก็ต้องเตือนตัวเองตลอดนะครับน้องเห็นคะแนนตัวเองแล้วเนี่ยน้องบอกกับตัวเองว่ายังไงนะครับบอกตัวเองว่าวันนี้จะอ่านหนังสืออ่านหรือยัง บอกตัวเองว่าวันนี้ต้องทำให้ได้ทำได้หรือยังนะครับหลายคนเห็นข้อสอบที่ เฉลยมาแล้วนะครับไม่ใช่เฉลยเป็นคะแนนออกมาแล้วนะครับน้องเห็นแล้วว่าภาคกน้องได้กี่คะแนนภาคขอน้องได้กี่คะแนน น้องจะต้อง ดูตัวเองแล้วแหละนะครับว่าตัวเองอ่อนอยู่ตรงไหนตัวเองยังไม่เก่งตรงไหนตัวเองยังพลาดอยู่ตรงไหนฝึกฝนให้มากขึ้นนะครับคุณครูครับฝึกฝนให้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเป็นการติวหน้าเพจตรงนี้น้องสามารถฝึกตามไปได้เลยนะครับทุกคนครับข้อที่26ครับในการแข่งขันกีฬาปิงปอง13คน จะมีการแข่งขันกี่รอบโดยจัดแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับข้อ26ครับช้อยก็จะมี13มี56มี78มี156ในการแข่งขันนะกีฬาปิงปองนะมี13คนนะครับจัดแข่งขันแบบพบกันหมด จะได้ทั้งหมดกี่รอบ ใครทำได้เท่าไหร่พิมพ์มานะครับคุณครูครับพิมพ์มาครับ ให้เวลาสัก30วิ มีคนตอบมาแล้วนะไวนะไวนะครูไวนะ มามีคนตอบมาแล้วนะครับดูซิว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับคือในชีวิตจริงที่น้องไปสอบเนี่ยน้องต้องเจอสถานการณ์แบบกดดันแบบนี้แหละนะครับเรามาติวหน้าเพจเนี่ยเพื่อให้น้องได้รู้ว่าข้อสอบจริงมันเป็นยังไงนะครับใครเพิ่งอยู่ปี5ใครเพิ่งอยู่ปี4เนี่ยก็สามารถทำไปพร้อมๆกันได้นะครับอ่ะมาดูครับข้อสอบข้อนี้น้องต้องขีดเส้นใต้เลยนะครับมีทั้งหมด13คน เอามันเป็นเรื่องการแข่งกีฬาสิอาจารย์ใช่ถ้าเคยทำใครเคยทำโจทย์แบบนี้เนี่ยมันจะมีข้อสอบด้วยกันอยู่2ประเภทก็คือการจัดแข่งขันแบบพบกันหมดกับการจัดแข่งขันแบบเย่าเยือนนะครับในกรณีนี้เนี่ยเขาบอกจากการจัดแข่งขันแบบพบกันหมด เพราะฉะนั้นพอน้องเห็นแบบนี้เนี่ยน้องทำไงครับ เอาจำนวนคนคูณจำนวนคนลบ1แล้วหารด้วย2ครับเอาจำนวนคนคูณจำนวนคนลบ1แล้วหารด้วย2ข้อสอบนี้น้องสามารถใช้สูตรลัดได้เลยนะครับ เป็นข้อสอบแค่ไม่กี่ข้อนะในปี ในปีต้องบอกว่าในปีไหนในปี63เนี่ยเป็นข้อสอบที่ไม่กี่ข้อที่น้องสามารถใช้สูตรลัดได้ก็ต้องรีบคว้าไว้เลยครับคุณครูครับนะอย่างข้อนี้ครับมีทั้งหมด13คนน้องก็เอา13เนี่ยยัดแทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็นคนคูณคนลบ1 13ลบออก1เหลือ12แล้วหารด้วย2คิดตามสูตรเลยคุณครูนะต่อไปทุกคนตัดเลขครับ2ตัด12เป็น6สุดท้ายคำตอบจะเป็น13คูณ6ครับ13คูณ6 6 3 18ใส่8ทด1 6คูณ1ได้6ทด1เป็น7ครับคำตอบคือช้อยข้อที่3ครับฝนฟับเลย ใครตอบนี้แล้วสุดยอดนะใครตอบได้นะเยี่ยมเลยนะครับใครตอบผิดหรือยังไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับวันนี้อาจารย์แก๊ปไม่ได้มาติวนะครับครูครับหลายคนจะสงสัยว่าอาจารย์แก๊ปมาหน้าเพจเนี่ยติวหรือเปล่าไม่ได้ติวครับก็คือ จะมาให้เห็นแง่มุมในการทำโจทย์นะครับการติวมันต้องหนักกว่านี้การติวจะต้องเจาะลึกไปกว่านี้นะครับอันนี้มาให้เราเห็นภาพของโจทย์ที่ผ่านมานะครับของโจทย์ที่ผ่านมาข้อ27โจทย์ถามว่า ชมรมหนึ่งเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด12คนระดมทุนเพื่อไปทำกิจกรรมเนี่ยได้เงินทั้งหมด 3,000 บาท ถ้าสมาชิกผู้ชายระดมเงินได้ 2,000 บาทและสมาชิกผู้หญิงระดมเงินได้ 1,000 บาทก็ถามว่า ถ้าทุกคนออกเงินเท่าๆกัน จะมีชมรมผู้หญิงเนี่ยนะครับมีกี่คน ชมรมนี้มีจำนวนผู้หญิงกี่คนนะครับนะ ช้อยก็จะมี2 4 8 10นะครับใครทำได้เท่าไหร่ตอบมาครับคุณครูครับใครทำได้เท่าไหร่ตอบมานะฮะ เราต้องบอกทุกคนนะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการ จำข้อสอบออกมานะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่สมบูรณ์ช้อยมันอาจจะไม่เหมือนจริงๆไม่เป็นไรนะครับคุณครูครับน้องทำโดยใช้ความรู้คณิตศาสตร์นะครับพอแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวให้เวลาสัก30วินาทีครับเหมือนข้อสอบจริงเลยนะเริ่มครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ไม่น่ายากเกินไปนะมีคนตอบได้นะครับ น้องจึงไม่แปลกว่าทุกปีทำไมจึงมีคนสอบบรรจุได้เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของแต่ละคนครับบางคนอาจจะไม่ใช่เอกคณิตศาสตร์ไม่เป็นไรครับคุณครูครับอยู่ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของน้องๆถ้าน้องฝึกฝนอย่างดีพอเนี่ยมันจะสามารถทำข้อสอบได้แล้วโจทย์แบบนี้เนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมทุกคนแน่นอนครับพอน้องอ่านโจทย์แล้วเนี่ยเนื้อเรื่องคร่าวๆเขาบอกว่าในชมรมนี้เนี่ยนะครับมีสมาชิกทั้งหมด12คน แล้วไอ้12คนเนี่ยระดมทุนได้ 3,000 บาท แล้วไอ้12คนเนี่ยนะครับมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ แต่ที่น้องเห็นแล้วต้องสะดุดตาที่สุดนะและต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับใครทำคณิตศาสตร์แล้วไม่ขีดเส้นใต้แล้วไม่เน้นไว้เนี่ยจะไม่เข้าใจเลยนะครับ น้องเห็นตรงนี้เนี่ยน้องต้องรู้เลยว่าเขาบอกว่า ถ้าทุกคนออกเงินเท่าเท่ากัน คำถามที่น้องต้องถามตัวเองก็คือ แล้วมันมีกี่คนนะ แล้วมันได้คนละกี่บาทล่ะเห็นไหมฮะ ถ้าน้องอ่านโจทย์เข้าใจดีๆเนี่ยน้องจะรู้เลยว่าเงินเนี่ยมันมี 3,000 บาทใช่ไหมครับรวมมาได้ 3,000 บาทแล้วทุกคนมันออกเงินเท่าๆกันเนี่ยมันมี12คนเพราะนั้นหน้าที่ทุกคนก็คือเอา 3,000 ตั้ง แล้วหารด้วย12ถ้าน้องค่อยๆคิดเลขแล้วคิดเลขไม่ผิดเนี่ยนะครับค่อยๆตัดค่อยๆอะไรลงมาเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำไวเหมือนคนอื่นเขาหรอกนะครับนะเราค่อยๆทำค่อยๆคิดเลขไปนะครับแต่สิ่งที่น้องต้องห้ามทำเลยก็คือถ้าใครกำลังอ่านหนังสืออยู่หรือใครกำลังเตรียมตัวคณิตศาสตร์อยู่ งดเครื่องคิดเลขนะครับคุณครูครับงดเลยเครื่องคิดเลขเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลยครับคุณครูครับไม่ใช่ว่าใครกำลังอยู่ทาง กำลังนั่งดูไลฟ์สดกำลังกดเลยนะครับกดใหญ่เลยกดใหญ่เลยเนี่ย ไม่ได้ครับคุณครูครับน้องจะได้คำตอบวันนี้ก็จริงแต่อะไรครับ แต่มันจะไม่ทัน ในวันสอบจริงน้องไม่มีเครื่องคิดเลขมันจะไม่ทันเราต้องหัดคิดเลขด้วยมือนะครับตัดเลขพร้อมกันครับ12 1 12อ่ะ12 1 12 12 2 24นะครับจับลบกันเหลือเศษ6ชัก0ลงมาเป็น60แล้วก็12 5 60ตัดเลย0 1ตัว แสดงว่า1คนเนี่ยนะครับ1คนเนี่ยได้250 บาทพอได้อย่างนี้ต้องยิ้มแล้วนะครับอ่ะ250 บาทต่อ1คนโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามผู้หญิง แล้วก็เหลือไปดูในโจทย์ว่าเฮ้ยผู้หญิงมีกี่คนน่ะแล้วก็ไปดูในโจทย์อ่านในโจทย์ผู้หญิงมีกี่คนไม่รู้เพราะโจทย์มันถาม แต่เรารู้ว่าผู้หญิงออกเงินรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 1,000 บาท เราก็รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เงินที่ออกมาเนี่ย250 บาทน้องก็เอา 1,000 ตั้งแล้วหารด้วย250ถ้าเราคิดเลขไม่ผิดเนี่ยกระโดดตัด250เนี่ยมันจะได้4 4ตัวนี้ไม่ใช่หมายถึง4บาทจริงไหมฮะ4ตัวนี้หมายถึง4คน ก็คือผู้หญิงเนี่ยมาระดมเงินได้1,000นะครับคนหนึ่งเนี่ยใช้250บาทแสดงว่ากี่คนนะจะได้ครบ 1,000 แสดงว่าตอบ4คนคำตอบข้อนี้คือ4คนครับฝนได้เลยครับฟับเลยจบแล้วนะวันนี้อาจารย์แก๊ปมาติวให้พวกเราเฉยๆนะครับ มาติวให้พวกเราเฉยๆมันจะมีกลุ่มลับด้วยนะคุณครูสามารถสมัครได้นะครับกับเพจน้องจะได้เจอทุกวิชาเลยนะครับกับการเตรียมตัวสอบนะฮะใครจะสอบท้องถิ่นใครจะสอบครูกทมใครจะสอบรอบไหนปีหน้านะครับสามารถลงคอร์สนี้ได้เลยครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับเจออาจารย์แก๊ปเจอ รองผอ.เก่งเจอครู อาจารย์เทพเจอครูบีทเจอเต็มไปหมดเลยนะครับสามารถติดตามได้ในคอร์สออนไลน์นะครับนะ ที่สำคัญ น้องจะได้หนังสือไปด้วยและได้ DVD ไปด้วยนะครับ DVD ในการเตรียมตัวสอบไปด้วยแล้วได้เข้าคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ เขาเรียกไงคุ้มพอสมควรนะครับน้องติดต่อสามารถติดต่อได้เลย